ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจแบบโตเยอะๆนะครับก็จะบอกว่า property fund หรือว่า REIT นะครับอาจจะได้รับความสนใจที่น้อยลงนะครับเพราะว่า choice ของคนเนี่ยเวลาทุกอย่างอยู่ในขาขึ้นเศรษฐกิจโตเยอะๆทุกคนจะวิ่งไปหาพวกที่สร้าง growth stock แต่ถ้าเป็นเศรษฐกิจแบบขาลงไปเลยนะครับ
อ่าฮะ
เลือกประเภท asset นะครับเราต้องเลือกประเภท asset ที่ดูแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะมีรายได้ต่อเนื่องในช่วงเวลาแบบนั้นนะครับพวกนี้เนี่ยจะสามารถยืนสวนตลาดได้นะครับ
อืม อืม
กอง REIT Infrastructure Fund มันจะ perform ได้ดีในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอะไรที่มัน sideway นะครับมันไปไหนไม่ค่อยได้
อ่านิ่ง
นะครับแล้วก็ถ้ามองทิศทางดอกเบี้ยแล้วเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่อยู่ในขาที่ ไม่ขึ้นละ นะครับเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นนะครับกองพวกนี้เนี่ยยังไม่ค่อยน่าสนใจปกติเนี่ยนำซ้ำนะครับถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นกองพวกนี้มักจะลงด้วยซ้ำไป
ๆอ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่เวลาที่เหมาะที่สุดนะครับผมมองว่าเวลาแบบเนี้ย
อืม อืม
เศรษฐกิจค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แฟลตนะครับโตไม่เยอะนะครับดอกเบี้ย แทบจะเห็นเพดานของการขึ้นที่มันจะสิ้นสุดละนะครับพวกนี้เนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
เป็นอะไรที่ดูแล้วมันมีความน่าสนใจ
ได้ค่ะทีนี้เมื่อไหร่ที่เราควรจะซื้อเมื่อไหร่ที่เราควรจะขาย
ถ้าว่าเป็นกองเพศพวกฟรีโฮนะครับอันนี้
อืม
ก็ถือว่าผมว่าซื้อถือไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเห็นข่าวเรื่องการเปลี่ยนแปลงสัญญาการเช่านะครับก็เหมือนกับว่าโอเคเราถือกรรมสิทธิ์อยู่ว่าถ้ายังมีคนเช่าอยู่โอเคแต่ถ้าไม่มีคนเช่าอันนี้อาจจะเป็นจุดที่
อืม อ่า อ่าฮะ
เปลี่ยนใจก็ได้นะครับอาจจะขายทิ้งก็ได้นะครับหรืออีกทางหนึ่งก็เหมือนซื้อหุ้นแหละครับก็คือว่าซื้อไปเรื่อยๆแล้วก็ถือไปยาวๆปรากฏว่าราคามันขึ้นมาเยอะนะครับจนกระทั่งเราดูว่ามันพรีเมียมมันเยอะมากเกินไปแล้ว
อืม อืม
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจจะมี take profit ออกไปก็ได้นะครับแล้วรอราคาย่อลงนะครับอาจจะนานหน่อยแล้วค่อยกลับมาซื้อใหม่ก็โอเคนะครับเพราะว่าโดยคอนเซ็ปต์เนี่ยผมไม่อยากซื้อของที่มันมีพรีเมียม
อืม ค่ะ อืม
ครับถ้าราคาขึ้นมาจนกระทั่งจาก discount กลายเป็นพรีเมียมเนี่ยครับอันนั้นก็จะ take profit ก็ไม่ว่ากันครับ